สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Pizza Delivery นะครับ เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆนะครับ เรามาเล่นกันเลยครับ
So yeah, and then I said it twice the microwave.
อืมดูทีวีอยู่ หืม เฮ้ย อืม อ๋อ เราเป็นคนนี้นี่เหรอ คนรับพิซซ่าเหรอ
Ooh, pizza time.
ไหน อ๋อ ไม่ใช่เหรอ มีคนมาเคาะประตู เฮ้ย
Yeah.
โอ้โห ไม่ลึกเนี่ย โอ้โห ลึกจัง โอ้ย อุ้ย เสียงอะไร ทำไมเรารับพิซซ่าทำไมไกลขนาดเนี้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเดินไกลจัง เดี๋ยวนะ ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวลึกจัง ไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ อืม ไม่ได้ เดินก่อน เดินต่อก็ได้ โอ้ย มัน มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย เดี๋ยวนะ กลับเถอะ <laughs> อุ๊ย
You okay, dude? Yeah, just forgot to take my pills.
อ้าว โอ้ย โดนหลอก มันมีแค่นี้เอง <laughs> เราเดินตั้งไกลเลย หันหลังกลับก็จบแล้วเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Pizza Delivery นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ